สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชไก่นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ เข้าใช้ Ebook นะครับของบริษัท Ultimate Innotech นะครับวิธีการก็คือเราไป ที่ไลน์แอดของบริษัทนะครับ หลังจากนั้นพอเราเข้ามาที่ไลน์แอดของบริษัทแล้วนะครับ เรามาที่รูปหนังสือนะครับที่เขียนว่าระบบข้อมูลสินค้านะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นเรา คลิกตรงคำว่าแสดงเมนูข้างล่างนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นเปิดปิด ของเมนูนะครับเนี่ยลองคลิกดูนะครับ ลองคลิกเล่นดูนะครับ แล้วก็เราเข้าที่ระบบข้อมูลสินค้านะครับ หรือ Ebook นะครับ เรากดคลิกไปที่ Ebook เลยครับ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดไปที่แคตตาล็อก นะครับ ตัวแคตตาล็อกเนี่ยเราสามารถเลื่อนนะฮะ เลื่อนดูได้เลยครับ จะมีสินค้านะครับ เกือบทุกตัวเลยEbook ของเราสวยมากแล้วก็ล้ำมากนะครับ ดูเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ คือแบบเหมือนเราเปิดหนังสือจริง ๆ เลยครับเนี่ยฮะ คือเดี๋ยวผมจะลองคลิกให้ดูครับเนี่ย คือมันเหมือนเราเปิดหนังสือจริง ๆ เลยครับ นะฮะ ซึ่งเป็น ผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าแรก ๆ นะครับ ที่ทำ Ebook แบบนี้ขึ้นมานะครับ สวยมากเลยแล้วข้อมูลสารสกัดก็ครบถ้วนนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ วิธีการเข้า Ebook ก็จะเข้าง่ายๆแบบนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ทำธุรกิจ Ultimate Innotech อย่างมีความสุขนะครับ